SVT ขนตู้ Vending Machine ออกงาน THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบห้า นำทีมโดยนายพิษณุโชควัฒนา กรรมการผู้อำนวยการ นายคเนศ อรรถไพศาลกุล รองผู้อำนวยการสายงานการตลาด นางสาวภัทรวดี โชติธรรมนาวี รองผู้อำนวยการสายงานบัญชีและการเงิน บริษัท ซันเวนดิ้ง เทคโนโลยี จำกัด มหาชน พร้อมพนักงานออกบูธในงานนี้ SVT ได้นำตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติไปจัดแสดง โดยจัดแบ่งตามประเภทสินค้า Food Experience เช่น ตู้เครื่องดื่ม ตู้อาหาร ตู้ไอศกรีม และตู้ขนมขบเคี้ยว ที่สามารถเสิร์ฟให้กับผู้บริโภคได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงมีทีมผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาและบริการหลังการขาย SVT พร้อมมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษเฉพาะงานนี้ที่บูธหนึ่งขีด ดับเบิลยู ดับเบิลยู หกหก โซน Food Technology อาคาร Challenger Hall หนึ่ง Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด